หน่วยตรวจสอบภายใน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตหนึ่ง โดยนางอรวรรณสมจิต ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการหน่วยตรวจสอบภายใน ตรวจสอบอย่างเป็นมิตร กู้คิดให้คำปรึกษานำพาสู่ความสำเร็จ การปฏิบัติงานตรวจสอบภายในถือเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้การดำเนินงาน ตามภารกิจของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตหนึ่งดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ทั้งยังช่วยป้องกันและลดความเสี่ยงจากการดำเนินงานผิดพลาด ยังถือเป็นเครื่องมือของผู้บริหาร และเป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยให้การปฏิบัติงาน เป็นไปตามขั้นตอนถูกต้องตามคู่มือแนวปฏิบัติ ระเบียบและกฎหมาย เป็นการให้คำปรึกษาให้ความเชื่อมั่น และเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหาร ให้มีประสิทธิภาพคุ้มค่าประหยัด และได้ประโยชน์สูงสุด การปฏิบัติงานภายใต้ระยองวันโมเดล โดยได้ยึดหลักการปฏิบัติงานแบบ พี ดี ซี เอ เพื่อให้สอดคล้องและเป็นไปตามนโยบายของผู้บริหารในปีงบประมาณ พอศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ปฏิบัติงานตามแผนการตรวจสอบภายในประจำปีงบประมาณ พอศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยกำหนดการตรวจสอบโรงเรียนในสังกัดจำนวน สิบห้า แห่ง สามารถดำเนินการตรวจสอบได้ทั้งสิ้นจำนวน ยี่สิบ แห่ง ซึ่งทำได้เกินเป้าหมายที่กำหนด เป็นการตรวจสอบการปฏิบัติงานด้านการเงินบัญชีและพัสดุของโรงเรียนในสังกัด กำหนดไว้สองรอบ และตรวจสอบให้ครอบคลุม สิบ ประเด็นดังนี้ หนึ่ง การตรวจสอบโรงเรียนในสังกัด รอบที่หนึ่ง รอบหกเดือน ได้ตรวจสอบโรงเรียนจำนวน สิบ แห่ง ระหว่างวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้กำหนดการตรวจสอบจำนวน สาม กิจกรรม สพท.กำหนดให้รายงานผลการตรวจสอบในระบบ เอ อาร์ เอส ภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และดำเนินการเสร็จสิ้นภายในระยะเวลาที่กำหนด รอบที่สอง รอบ สิบสอง เดือน ได้ตรวจสอบโรงเรียนจำนวน สิบ แห่ง ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยได้ขยายกิจกรรมการตรวจสอบเป็น ห้า กิจกรรม เพื่อให้ครอบคลุมและสอดคล้องกับแผนการตรวจสอบภายในของสพท.ให้มากขึ้น ในรอบนี้ยังได้ตรวจสอบใบสำคัญ และหลักฐานการเบิกจ่ายจำนวน สอง เดือนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตหนึ่ง รายงานผลการตรวจสอบพร้อมกันทั้งสองส่วน ในระบบ เอ อาร์ เอส ภายในวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ระหว่างดำเนินการเปิดใบสำคัญ สอง การตรวจสอบการปฏิบัติงานด้านการเงิน การบัญชี ระบบ New จี เอฟ เอ็ม เอส ไทย และให้คำปรึกษาแนะนำ ด้านการเงิน การบัญชีของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ประจำปีงบประมาณ พอศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดำเนินการตรวจสอบเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย จัดทำรายงานตามกระดาษทำการที่สพท.กำหนด รายงานผลในระบบ เค อาร์ เอส ภายในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยการรายงานการประเมินผลตามตัวชี้วัดที่ เจ็ดจุดหนึ่ง ดี ดำเนินการจัดส่งและรายงานเสร็จสิ้นเรียบร้อยภายในระยะเวลาที่สพฐ.กำหนด สาม การตรวจสอบการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวันที่ได้รับจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งเป็นการตรวจสอบบูรณาการ งานตรวจสอบภายในของสพฐ.กำหนดโรงเรียนที่จะสุ่มตรวจสอบดังนี้ โรงเรียนที่มีนักเรียนตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง เจ็ดร้อยสิบเก้า คนจำนวน ห้า แห่ง และโรงเรียนที่มีนักเรียนตั้งแต่ เจ็ดร้อยยี่สิบ คนขึ้นไปจำนวน ห้า แห่ง ดำเนินการเก็บข้อมูลตามกระดาษทำการและตรวจสอบครบทั้ง สิบ แห่ง สพฐ.ให้จัดส่งและรายงานภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดำเนินการเสร็จสิ้น และภายในระยะเวลาที่กำหนด หน่วยตรวจสอบภายใน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตหนึ่ง ยินดีให้คำปรึกษาแนะนำอย่างเป็นมิตร เพื่อให้สามารถปฏิบัติงานด้านการเงินบัญชีและพัสดุ ให้เป็นไปตามระบบที่สพฐ.กำหนด ถูกต้องตามแนวทาง ระเบียบและกฎหมาย ให้คำแนะนำด้วยความเสมอภาคทุกคนไม่เลือกปฏิบัติ ตามหลักวิชาชีพ และปฏิบัติงานภายใต้นโยบายระยองวัน สองห้าหกหก ต้องเปลี่ยน ติดตามการเปลี่ยนแปลงในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เพจหน่วยตรวจสอบภายในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตหนึ่ง